ถ้าเราจะพูดถึงหนึ่งในประเทศที่กำลังเป็นกระแสมาแรงที่สุดในชั่วโมงนี้ คงเป็นที่ไหนไปไม่ได้ นั่นคือประเทศจอร์เจียครับ ประเทศจอร์เจียเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคคอเคซัส ซึ่งเป็นจุดตัดระหว่างยุโรปตะวันออกและเอเชียตะวันตก และมีประชากรราว สามจุดเจ็ด ล้านคน แล้วก็วันแรกที่ผมจะพาไปเที่ยวคือ เมืองหลวงของประเทศจอร์เจียครับ เมืองทบิลิซี
Tbilisi.
อันนี้เป็นบรรยากาศวันแรกนะครับ ที่ที่เริ่มลงที่สนามบินทบิลิซี ข้างในสนามบินน่ะก็ไม่ได้เป็นสนามบินที่ใหญ่มาก ก็จะแบบสบายๆ แล้วก็ ผ่านตมมา ตมก็ใจดีมากครับ แล้วก็พอผ่านตมมาเสร็จ หลังจากตมก็จะเป็นเรื่อง รอรับกระเป๋า แล้วก็พอออกมาตรงโซนข้างนอกเนี่ย ก็จะเป็นโซนที่ เหมือน มีให้ติดต่อซื้อ ซิมการ์ด แล้วก็ให้เช่ารถกันครับ แล้วก็มีเหมือนเคาน์เตอร์ที่ให้แลกเงินด้วยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ผมเจอกลุ่มคนไทย ก็ระหว่างรอตัดสินใจว่าจะ นั่งรถอะไรเข้าไปในเมืองก็จะมีให้เรียกเป็นแท็กซี่ที่มีทั้งกดมิเตอร์และไม่กดมิเตอร์ ก็คือเขาจะเดินเข้ามาถามเราเองแหละ แต่ว่า เราสามารถเลือกแอปพลิเคชันชื่อ Bolt ได้ แล้วก็เดินทางเข้าไปในเข้าไปในตัวเมือง ก็จะตรงตามมิเตอร์ แล้วก็ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สามสิบสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด
อืมเราจ่ายไปสามสิบเอ็ดบาทค่ะ
ลาลีเนาะ อ๋อ ประมาณ สามสิบเอ็ด ลาลี ตัวแท็กซี่ที่เราเลือกเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็น แท็กซี่ คล้ายๆกับรถแวนนะครับ ก็เป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล นั่งได้ หก คน รวมคนขับอีกคนนึง จริงๆมันก็ <coughs> เพิ่มได้ถึง เจ็ด คนนะครับ ที่ผมลองสังเกตดู กระเป๋าเนี่ยใส่ได้ สี่ ใบใหญ่เลย แล้วก็มีอีก สอง ใบเล็ก ที่เป็นกระเป๋าเดินทางแบบล้อลากนะ นั่งสบายๆเลย รถมันจะคล้ายๆกับ ผมว่าคล้ายๆกับฟีดแหละ แล้วก็ใหญ่ เปิด เปิดประตูได้สองฝั่ง แล้วก็คนขับอ่ะใจดีมาก เป็นแนวแบบ แขกขาว ชวนคุยตลอดทางเลย ก็ในเมืองเองก็ขับเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะเป็นไฮเวย์ มีสี่เลน ข้างละสองเลน เข้าสองเลน แล้วก็ออกสองเลน แล้วก็มี เกาะกลางจัดต้นไม้ แล้วก็ที่เนี่ยที่ชอบคือเขาตัดต้นไม้ได้สวยมากเลย เท่ากันหมดเลย แล้วก็มีสีสี ส่วนบ้านเรือนเนี่ยที่ผมลองสังเกตดูก็จะเป็นตึกประมาณชั้นถึงสองชั้นไม่เกินนี้แหละครับ แล้วก็ใช้โทนสีแบบเป็นโทนอิฐสีส้มๆ น้ำตาลน้ำตาล บางบ้านก็ฉาบ บางบ้านก็ไม่ฉาบ ซึ่งผมก็ยังสงสัยอยู่ทำไม บ้านมันฉาบบ้างไม่ฉาบบ้าง แล้วก็ จะมีร้านค้าสลับกับร้านอาหารอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ผมก็ไล่ถ่ายถ่ายรูปไปเรื่อยๆเลย ที่พักที่แรกเราจอง Airbnb ไปหนึ่งคืนคืนแรก ก็เพราะว่าผมไปถึงสนามบินอ่ะประมาณสักช่วงบ่ายๆ ก็พอผมเข้าไปถึงก็สำรวจครัวก่อน เพราะเป็นห้องนอนสองห้อง ข้างในก็ผมก็ว้าวมากเพราะว่ามันใช้โทนสีครีมแบบน่ารักน่ารักเลยอ่ะ เป็นเหมือนแบบอาคารสีครีมสามชั้น แต่ว่าเราได้ชั้นหนึ่งกับชั้นสอง แล้วก็มีเตียงนอนแบบไซส์ queen สองคน แล้วก็มี daybed นอนได้อีกสองคน มีชุด pantry มีตู้เย็น มีเตาไมโครเวฟ มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีซิงค์ล้างจานในห้อง มีโต๊ะกินข้าวเล็กๆด้วย นั่งได้ประมาณสักสี่คน แล้วก็มีทีวี แล้วก็เขาทาสีท่อเป็นสีแดงเลือดนกอ่อนๆ ก็จริงๆบ้านบ้านเขานี่จะคล้ายๆกับสไตล์ยุโรปเลยอะเดินเล่นดูรอบๆอาคารก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งพ่อกับแม่ชอบมาก เป็นดอกกุหลาบ เต็มบ้านเลยหน้าบ้าน แล้วก็เราก็สำรวจไปเรื่อยๆ ผมรู้สึกว่าโซนโซนในเมืองใจกลางเมืองเนี่ยจะมีแมวเยอะ แล้วก็มีหมาจรจัดเยอะ แต่ว่าเขาก็มีแท็กที่หูนะ บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านแบบสองสามชั้นโซนเนี้ย
นี่ทุกบ้านมีไม้เลื้อยหมดเลยนะ ใช่หมายถึงว่าทำเป็นเหมือนแบบไม้เลื้อยไง
ก็จะมีปลูกองุ่นอยู่หน้าบ้านทุกบ้านเลย ก็ดูน่ารักดีไปดีแบบมีองุ่นเลื้อยอยู่
แล้วก็มีผลไม้กินด้วยเนี่ย
หน้าบ้านก่อนเข้าบ้าน อันนี้เป็นโซนร้านอาหารเช้า ก็จะมีคนมานั่งกินแบบเป็นจริงๆเป็น all day แหละ ไม่ไม่ได้อาหารเช้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกผมว่า ก็ขายทั้งวัน เราเข้าที่พักสักพักหนึ่งเราก็เริ่มเริ่มออกมาดูบรรยากาศรอบๆแล้วมีอะไรขายบ้าง ก็เริ่มหาผักหาของไว้ทำกับข้าวกินตอนเย็นกัน ก็ไปเดินหาคาฟู แต่ว่าก็ไปเตะตากับร้านมินิมาร์ทอยู่ร้านหนึ่งที่แบบมีแต่เหล้ากับไวน์เต็มไปหมด น่าจะเป็นร้านมินิมาร์ทที่เป็นร้านแบบดั้งเดิมของเขาอะมีเหมือนแบบขายหลากหลายเลยอะเหมือนร้านโชห่วยบ้านเราเลย ก็เดินไปเรื่อยๆ ก็มีบ้านที่แบบเก่าแต่ว่ามีต้นไม้เลื้อยสวยอะไรเงี้ย ก็สะดุดตาบ้านนี้ ก็มีอีกโซนหนึ่งที่ผมเดินไปเรื่อยๆเหมือนคล้ายๆกับเป็นทางเข้าก่อนเป็นโซนร้านอาหาร ก็จะมีต้นสนที่สูงมาก ผมชอบมากเลยเนี่ย เป็นไอเดียอยากไปแต่งสวนก่อนเข้าบ้านเลย ที่เนี่ยเขาจะเก็บต้นไม้ใหญ่ไว้เยอะมากเลย ผมรู้สึกว่าแบบแบบรัฐบาลเขาค่อนข้างใส่ใจกับต้นไม้ใหญ่
ใช่แม่นี่ตรงนี้ก็ได้ตรงกลาง
แล้วก็อากาศมันเลยบริสุทธิ์ด้วยแหละผมว่า ก็ระหว่างทางก็จะมีคนจรนั่งมีของเงินเหมือนกันนะ
มาใจเย็นถ่ายกับ
แล้วก็มีคนแก่มานั่งคุยกันอะไรเงี้ย พ่อกับแม่ผมก็ไม่พลาดเลยมุมถ่ายรูปทุกมุม <laughs> เก็บหมด โอเค
นี่คือเราเดินไปไหนอะ
ทีนี้เดินมาเรื่อยๆก็จะเป็นเริ่มเป็นแบบโซนโบสถ์แล้วก็เป็นร้านอาหาร
แต่เราเดินผ่านย่านเมืองเก่าเลยนะ
ก็จะมีแบบ เป็นเหล็กดัดสลับกับตัวช่องรั้วอะไรเงี้ยครับ ตอนผมเดินไปอ่ะฝนยังไม่ตกเลย แต่ว่าบรรยากาศอ่ะดีมาก อากาศประมาณ ยี่สิบ เดินสบายๆกำลังลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่าพระอาทิตย์ลงก็น่าจะเหลือประมาณสักสิบ สิบสอง โซนนี้ก็จะเป็นโซนเหมือนคนที่มาเหมือนเขามาจิบไวน์นะครับ แล้วก็ นั่งคุยกัน ดีนะ แบบมีต้นมะกอกด้วยที่กำลังฮิตเลย <laughs> ที่นู่นนี่ปลูกเหมือนเป็น ต้นไม้ บ้านเราก็เป็นต้นอะไรเดียต้นประจำบ้านเลย แล้วก็ ทางเดินในเมืองก็ดูแบบเรียบร้อยขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็มีจัดลายพื้นที่โมเสกอะไรเงี้ย ตรงนี้เป็นไอตัวหอนาฬิกาที่ ที่ฮิตกันอ่ะเขาจะมีแบบบอกเวลาเสร็จแล้วก็จะมีตุ๊กตาวิ่งเดินออกมา ตรงหอนาฬิกาก็จะมีร้านขายที่เป็นไวน์อุ่นๆน่ะแล้วก็ใส่ไอตัว คอนยัก เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นเหมือนโซนนักท่องเที่ยวอ่ะเขาก็จะมาให้ลองชิมอะไรเงี้ย มันแก้วละเท่าไหร่นะ
แก้วละสิบห้า
อ๋อแก้วหนึ่งประมาณสิบห้าลาลี สิบห้าลาลีก็คูณสิบสาม
สิบสี่
แม่ชิมก่อน
อ๋อตอนนั้นเออตอนนั้น สิบห้าลาลี
เป็นไงบ้าง
คูณสิบสี่ก็ประมาณสองร้อยสิบบาท ก็อร่อยดีแปลกๆแม่ก็ ชอบเลย <laughs> แผนกทดลอง <laughs> ของบ้านอ่ะแล้วก็แวะถ่ายรูปโซนนาฬิกาโซนนี้นะครับ โจทย์ของเราคือเหมือนไปหาห้างคาฟูเพื่อที่จะซื้อผักแล้วก็ ดูเนื้อไว้สำหรับทำอาหารเช้าตอนเช้าครับ อันนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆตรง โซนที่ใกล้ๆกับที่พักเราอ่ะก็จะมีคาสิโนใหญ่ที่เป็นเหมือนแกรนด์คาสิโนของเมืองครับที่ทบิลิซีเลย
มันมีแต่ร้านไวน์เนาะ
แล้วก็ แต่เราก็ไม่ได้เข้าไปเพราะว่าเราแวะแค่ถ่ายรูปเล่นข้างหน้า
เขาเรียกว่าอะไรนะคอนยักเมื่อกี้
เอ่อ ไวน์ใส่คอนยักสิบห้า
ก็ แม่ก็เก็บทุกแลนด์มาร์ค <laughs> ไม่พลาด
เมื่อย
แผนกแผนกถ่ายรูปประจำบ้าน แต่ว่าก็ดูเงียบๆนะ แล้วก็อันนี้เป็นทางลอดใต้ถนนแบบที่รถวิ่งผ่านเป็นถนนใหญ่ เขาก็ดูออกแบบได้ดีนะ แล้วก็มีกราฟฟิตี้ด้วย สวยดีครับ ก็ดูสว่างแล้วดูไม่น่ากลัว ดูแบบไฟแบบสว่างมาก คนเดินสบายอะไรเงี้ยครับ ก็ดูปลอดภัยดี ขึ้นมาด้านบนก็เป็นตึกเหมือนเป็นตึกใหญ่ แล้วก็เหมือนมีเป็นแฟลตอพาร์ตเมนต์ที่คนขึ้นไปเหมือนแบบเข้าไปพักแต่ละห้อง ก็ทางเดินก็เหมือนเขาพยายามออกแบบตัวฟุตบาทอะให้ให้ต้นไม้ยังคงสภาพเหมือนเดิม คือต้นไม้มันใหญ่ขึ้นแล้วเขาก็เว้นช่องให้มันใหญ่ขึ้นตามด้วย ก็ผมชอบมากเลยเนี่ยไอเดียเนี่ย คือฟุตบาทเขาก็ยัง slope เหมือนเดิมอะไรเงี้ย แต่ว่าต้นไม้ก็คือแบบก็ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ ปล่อยให้ต้นไม้มันใหญ่แล้วก็ไม่ตัดออก ก็แต่ละโซนก็จะมีแมวให้ถ่ายรูปเล่น คนรักแมวนี่ก็ไม่น่าพลาดอะเมืองเนี้ย ก็จะมีความเป็นยุโรปยุโรปสลับกับเอเชีย อ่ะ เดินมาถึงห้างคาฟูของเราพอดี ตอนแรกผมมองแบบผมนึกว่าเป็นโรงหนังหรือว่าร้านขายเฟอร์นิเจอร์ ถ้าไม่สังเกตเห็นว่ามีป้ายคาฟูอยู่ ข้างในคาฟูก็คล้ายๆกับบ้านเราเลย ก็แบบขายผักอ่ะ อันนี้กะหล่ำประมาณ หนึ่งจุดเก้าห้า ลาลีอะไรเงี้ย ก็มีแตงกวาประมาณ ห้าจุดสอง อะไรเงี้ย ที่นู่นน่ะเขาจะเรียกย่อว่าเจล แต่จริงๆมันก็คือค่าเงินลาลีของที่จอร์เจีย ก็มีช็อกโกแลต มีลดราคาอะไรเงี้ย อันนี้เป็นโซนช็อกโกแลต แล้วก็เขามีโซนของฝากอ่ะ ขายอยู่ในคาฟู
ฝากเหรอ
ก็คือใครที่แบบหา magnet หรือหาแบบถุงเท้าหาพวงกุญแจแล้วก็ซื้อได้ที่ในในนี้ได้เลย
souvenir
สองจุดเก้าห้า ลาลีครับ
สองจุดเก้าห้าคูณเท่าไหร่นะ น่ารัก
อันนี้โซนขนมปังเบเกอรี่ ผมก็
นี่โซนเบเกอรี่
วันแรกก็ยังไม่ได้ชิมอะไรมาก ก็เลือกขนมปังบางอย่างไปก่อน ยังไม่ค่อยกล้าเสี่ยง แล้วก็มาดูโซนไส้กรอกไว้ทำอาหารเช้ากับเห็ดครับ เพื่อทำต้มยำได้ ก็ชีสก็เยอะเลย
ทำไมนะ
เพราะว่าอันนี้มันเป็นเมืองชีสนะเนาะ
มันจะเหมือนโลตัสหรอปะ
เขาดูก็ดูสะอาดนะในคาฟู แล้วก็มีพวกถั่วกับผลไม้แห้ง เขาน่าจะชอบกินกันอะเหมือนเป็นอาหารหลักเลยอะ
ว้าวถั่วเต็มไปหมดเลย
ใช่คนที่นี่
เขามีลูกฟิกเยอะใช่ไหม
ราคาก็ไม่แพงมากนะ
ก็ผลไม้แห้ง
นี่ผลไม้แห้ง
ลูกแกะจิ๋วแอปพอร์ต
แล้วก็ไปประทับใจเตาอบขนมปัง มีเชฟมายืนอบอยู่ในคาฟูเลย ดูแบบจริงจังมาก กินขนมปังกันเป็นอาหารหลักเลย ขนมปังก็มีเหมือนเดิมเลย ขนมปังบาเก็ตแข็งๆ ก็โซนนี้ก็ เหมือนเลือกซื้อขนมปังแซนด์วิช แล้วก็ได้ ผลไม้มีแอปเปิลหลักๆ ส้มเหมือนเดิม ส้มที่เปรี้ยวอย่างเดียว ไม่หวานเลย <laughs> ส้มหรือมะนาวก็ไม่รู้ แล้วก็ มีมะเขือเทศกับ เออผมงงอ่ะ แฟนมากเลยอันเนี้ย ไม่รู้อะไรยังงงกันอยู่ ไม่รู้เป็นมะกอกหรือเปล่า
แต่ว่าชิมแล้วค่ะมีรสชาติเปรี้ยวๆใช่เปรี้ยวอย่างเดียวเลย
<laughs> ชิมชิมแล้วรสชาติยังไง เปรี้ยวๆ อย่างเดียว งงแพงด้วยนะ เจ็ดจุดเก้า ลาลีเนี่ย แล้วก็ขากลับ โห ฝนตก แต่ว่ามันตกแบบ เดินได้อะไม่ถึงกับเปียกเหมือนบ้านเรา
ขาไปอย่าง
แล้วก็อากาศเย็นมากตอนนั้นเพราะว่าฝนมันตกแล้วอากาศมันเปลี่ยนไปเลย
ขากลับอย่างเพลีย
ก็ยังรู้สึกว่าเออ เป็นเมืองที่ฝนตกแต่ดูน้ำไม่ท่วมแน่นอน เพราะว่าขนาดเราเดินยังไม่เปียกมาก โซนนี้ก็จะเป็นโซนที่ เป็นร้านขายไวน์ตอนเย็นแล้วก็ร้านอาหาร คนที่เนี่ยน่าจะแบบมีสุนทรีในการจิบไวน์อ่ะ แล้วก็มื้อเย็นก็แม่ก็ทำไก่กระเทียมครับ แล้วก็ทำไส้กรอก แล้วก็หุงข้าว แล้วก็ขาดไม่ได้คือน้ำปลาพริกกับไข่ดาว แล้วก็ น้ำเขาเรียกว่าอะไร น้ำพริกปลาย่าง โอเค จบวันแรกก็ สลบสลายประมาณสามทุ่ม ก็คือนอน นอนกันตั้งแต่สามทุ่ม เพราะว่าเพลียเดินทางไกล แล้วก็มาเริ่มวันที่สอง วันที่สองก็ ระหว่างก่อนรถจะมาประมาณสิบโมงเนาะ ก็ เดินเล่น ก็เหมือนเดินไปเดินมา ก็มีหมาเดินตาม <laughs> อะไรเนี่ย อาหารก็ไม่มีนะ แต่ก็เดินไปเรื่อยๆ เดินตามมาเรื่อยๆ ก็ไปชมเมืองเหมือนเดิมตอนเช้า ตามภาษาพวกเราก็คือสำรวจเมืองก่อน แถวนั้นมีอะไรเพิ่ม แล้วก็ แถวนี้ก็เหมือนจะมีเป็น
แล้วเหมือนแบบขนสวยมากเพราะว่าอากาศดีอ่ะ
ร้านขายผลไม้ ร้านขายไวน์ ร้านขายของฝากอะไรครับ อันนี้ผมอยู่ตรงศูนย์กลางของทบิลิซีเลย ใกล้ๆกับสะพานที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรดี เป็นสะพานที่เขาไปถ่ายรูปกันอะเป็นแลนด์มาร์คของเมืองเลย
ไกด์ท้องถิ่น เก็บภาพไกด์ท้องถิ่นก่อน
เราไปพักที่ย่านเมืองเก่าค่ะ
เราพักชื่อย่านเป็นย่านเมืองเก่าครับ หรือว่าที่เขาเรียกกันว่าโอทาวเลยก็ได้ เป็นโซนที่เหมือนตอนเช้าคนก็ยังไม่เยอะมาก แล้วก็มี museum ด้วย เดินเหมือนย้อนกลับไปถ่ายรูปที่บ้านเดิมที่ที่เป็นดอกกุหลาบเพราะว่ามันสวยมาก แล้วก็เจอประตูที่เป็นโมเสกก็น่ารักดี อันนี้ถ่ายรูปเล่นได้แถวนี้ แถวนี้ก็เหมือนแบบคนก็ดูใจดีนะ แล้วเขาก็เหมือนจะเข้าใจนักท่องเที่ยวด้วย
โครงการบ้านเขาเราเท่
เหมือนไปถ่ายหน้าบ้านเขาแล้วเขาก็ออกมาดูแล้วก็ทำอะไรกันวะ แต่ว่าเราก็ยังถ่ายกันอยู่ ประทับใจบ้านนี้สุดเพราะว่ากุหลาบสวยมาก แบบเต็มหน้าบ้านเลย เป็นกุหลาบเลื้อยด้วยนะ ดอกใหญ่ ดอกเยอะด้วย
โหแล้วดูพื้นดิ
ก็โซนนี้ก็จะเป็นแบบอารมณ์อารมณ์ยุโรปเหมือนเดิม
นี่คือพื้นที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ
แล้วก็มีร้านขายผลไม้ เดินไปเรื่อยๆ มีร้านขายเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับ ก็ดูคนแบบ ก็มีแบบมีคนวิ่งด้วย แล้วก็มีร้านขายของฝากอะไรเงี้ย
ตรงนี้มันถือว่าเป็นใจกลางเมืองไหม
มันอันนี้เป็น บริเวณเมืองเก่า
เป็นบริเวณเมืองเก่าคือ Old Tbilisi ที่เขียนไว้นะ
อ่าใช่
มันมีเช็คอินอยู่
ใช่
แล้วก็เป็นร้านอาหารเนาะ
ใช่ ก็มีเป้าหมายเยอะเหมือนกันเนาะ
เฮ้ย ตัวนี้มันไม่มีฉลากที่หัว
มันอาจจะถูกฝังชิปไว้ใน skin
ยังไม่ยังไม่จบกับโรบโต้ อันนี้ร้านขายกระเป๋าของฝากเนาะ ร้านเสื้อผ้า
เราก็ไปสะดุดเตะตากับมีร้านขายน้ำผึ้งเออ เพราะว่าที่คนที่เนี่ยเหมือนจะเลี้ยงผึ้งเยอะเพื่อเอาน้ำผึ้ง แล้วก็มีร้านขายไอ้ลูกอม ยาวๆอ่ะ เป็นขนมอะไร
เอ่อธัญพืชอะค่ะที่เขาเขาชุบกับน้ำองุ่นที่ผสมแป้ง
อ๋อ
ที่เคี่ยว มันน่าจะเป็นวิธีการ preserve
โอเค นะครับ
ทำไมนะ
อ๋อร้านนวดค่ะน่าจะเป็นคนไทย ต้นใหญ่มากเลยอ่ะ
ก็เราก็มาเจอร้านที่ขายขนมปังกับผลไม้
แต่นี่มันเป็นเหมือนร้านกาแฟตอนเช้าเนาะ แล้วก็อันนี้ร้านผลไม้ อ๋อของฝาก ต้นไม้ที่นี่ต้ ต้นใหญ่มากครับ นี่ดูขนาดเทียบกับเท่ารถ
มาเตะตากับสตรอเบอรี่ เพราะว่าน้องอยากลองชิมสตรอเบอรี่
แล้วลูกมันใหญ่ไงก็ดูฉ่ำ
สตรอเบอรี่ดูลูกใหญ่มากอะไรเงี้ย ก็แล้วก็มีไอ้มัลเบอรี่ด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็มีพวกแตงโมกับองุ่น แล้วก็ยังคงเป็นขนมถั่วเหมือนเดิมที่เราให้ชิม อันนี้เป็นรถเมล์ที่บ้านเขาครับ ก็คล้ายๆกับรถรถเมล์บ้านเราเลยนะ
อันนี้เป็นรถเมล์ของที่นี่ครับ
ก็โซนนี้ด้านหลังของร้านอาหาร ก็เขาก็ออกแบบได้ดีนะ อันนี้น้องเขียบซื้อสตรอเบอรี่มาชิม เขียบบอกว่าหวานมาก พอผมกินแล้วก็คืออืมเปรี้ยวน้อยดีกว่า อย่าเรียกว่าหวานมาก ก็โอเคแหละกินได้อร่อยอร่อย
รีวิวสิ
เท่าไหร่อ่ะ
สิบล้าน
ประมาณสิบลาลีก็ร้อยสามสิบบาท ก็ได้หลายลูกอยู่นะ ประมาณเกือบสิบลูกอ่ะ
สู้เกาหลีได้ไหมหวานช่ำ
ก็โซนนี้ก็ถ่ายรูปเล่นได้เพราะว่ามันเป็นโซนด้านหลังเลย
ได้ได้
นั่งบนนี้ได้ไหมเนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นเหมือนแบบ
สตรอเบอรี่ ลูกเริ่มเทิมเลย
ด้านหลังของไม่เก๋มาก
ก็เดินมาเรื่อยๆก็จะแบบริมน้ำแล้วก็มาเจอโบสถ์พอดี วันนั้นก็ก็เหมือนมีนักบวชนะ แล้วก็มีคนมายืนสวดมนต์ขออาหารอะไรเงี้ย
อันนี้คือโบสถ์เหรอ
ก็ผ่านโบสถ์ก็มีคนมายืน
อ่า
เพราะวันที่เรา
ขอขนมปังขอผลไม้อะไรเงี้ย
เพราะวันที่เราไปถึงน่าจะเป็นวันอาทิตย์พอดีอะค่ะ
อ๋อใช่
มันก็เลยแบบมีคนมาทำกิจกรรมที่โบสถ์เยอะ
แล้วก็เราก็เดินเลาะริมน้ำมาเรื่อยๆ ก็จะเป็นแบบถนนที่เป็นเหมือนมีบ้านเก่า ก็มีอาคารที่มีแบบไอวี่เกาะเหมือนเดิม อันนี้เป็นสะพานที่เป็นแลนด์มาร์คของเมือง ก็ออกแบบได้สวยมาก เป็น curve ๆใช้เหล็กถัก ถัก แล้วก็ดูแข็งแรงมาก จบทริปสำหรับวันแรกนะครับ สรุป ในเมืองทบิลิซี ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหมือนเที่ยว เป็นโอทาวชมเมืองครับ แล้วก็ สำหรับคนที่ชอบแบบ เรียกว่าอะไรดี เที่ยวสบายๆ แล้วก็อากาศดี มีนั่งจิบไวน์ตอนเย็นๆ บรรยากาศก็ คล้ายๆกับเดินเล่นอยู่ในยุโรปเลยครับ ก็ทริปวันแรกก็จบที่เมืองทบิลิซีครับ แล้วเดี๋ยวก็ ฝาก กดติดตามช่อง Tuaboonsak ด้วยนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิป
ที่นี่แมวเยอะมาก
ในวันที่สองครับ วันที่สองเราก็จะเดินทางไปที่คาสเปกิ ด้วยไอตัวรถที่เราเช่าอะครับ
มาครับ